สวัสดีครับผมป๊อกนะครับจากช่อง เจ พี ที นะ วันนี้เราก็จะมา วันนี้เราก็จะมานะครับทำการนะครับลดล้างสต็อก ของแม็กที่นะครับที่เรามีติดอยู่เนาะ ซึ่งตอนนี้นะครับเราก็แยกออกมาเนี่ยหลักๆก็นะครับก็จะมีอยู่สองแบบนะครับ ต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับว่าวันนี้แม็กที่เรามาเนี่ยเป็นแม็กใหม่แล้วก็แม็กมือสองด้วยนะครับซึ่งแม็กใหม่นะครับมีตั้งแต่แม็กแบบแท้ ญี่ปุ่นของดีเลยก็มีเนาะรวมถึง แม็กที่ เก่าเก็บก็มีนะครับรวมถึงสุดท้ายก็คือแม็กที่ turn มาก็มีเนาะ อ่ะอย่างแรกเราต้องบอกก่อนนะครับว่าตอนนี้เรามีนะครับอยู่ประมาณสองแบบหลักๆก็คือห้ารูกับหกรูเนาะซึ่งหกรูเนี่ยครับหกรูน็อตเนี่ยก็คือยังไงอ่ะมามาดูเนาะนี่ครับอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมีหกรูละหนึ่งสองสามสี่ห้าหก นะครับ หกรูนี้เนี่ยนะครับของเราตอนนี้ที่มีนะครับมีแค่หกรูร้อยสามเก้านะครับซึ่งหกรูร้อยสามเก้าเนี่ยมีอะไรบ้างใช่ไหมหกรูร้อยสามเก้าเนี่ยเป็นรถกระบะ ส่วนใหญ่ทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็น Isuzu D-Max ทุกตัว ที เอฟ อาร์ ใช่ สุดท้ายก็จะเป็นตัวถ้าเป็น Toyota จะเป็น Toyota Revo ขึ้นมานะครับ เนาะ Fortuner นะครับตัวใหม่รวมถึง ถ้าเป็นยี่ห้ออื่นอย่างเช่นถ้าเป็นกระบะเนาะอย่างเช่น Mitsu Titan นะครับ สปอร์ตเอ่อสปอร์ตอะไรวะลืมเฉยเลยปาเจโร่สปอร์ตอ่าของมิตซูเนาะแล้วก็ อีกหลายๆ Ford Ranger ก็ใช้หกรูร้อยสามเก้านะครับส่วนต่อมาคือห้ารูนะครับห้ารูเป็นยังไงอ่ะเราพาไปดู ห้ารูด้านนี้ไปไปไปนี่นะครับห้ารู อ่าห้ารูนะนั่นนะพวกนั้นห้ารูเห็นไหม ห้ารูห้ารู ห้ารูเนี่ยครับจะเป็นตัว ที่เป็นตัวห้ารูร้อย สิบสี่อ่าจะมีอยู่จริงๆมันมีใส่กับรถพวกรถ Honda รถอะไรด้วยนะครับเพราะแม็กที่เรามาขายตอนนี้หลักๆก็จะเป็นแม็กเกี่ยวกับรถกระบะเป็นหลักนะครับ ซึ่งตัวนี้ห้ารูเนี้ยจะใส่โตโยต้าเท่านั้นนะครับโตโยต้าต้องออกแบ่งออกเป็นสองกลุ่มนะครับต้องเข้าใจก่อนนะ กลุ่มที่มันเป็นห้ารูเนี่ยครับจะเป็นห้ารูร้อยสิบสี่หมดเลยนะครับ ส่วนตัวหกรูจะเป็นหกรูร้อยสามเก้าหมดเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปก่อนเริ่มเริ่มกันเลยนะว่าเราจะไลฟ์กัน อ่ามีใครเข้ามาดูยัง หนึ่งคนไม่รู้ใครมามามาเพิ่งเคยไลฟ์ครั้งแรกนะครับก็จะนั่นหน่อยอ่ะอย่างแรกนะครับเรามาดูกันที่ชุดแรกนะครับอันนี้เป็นแม็กแท้บิดโตนสมัยก่อนนะครับเห็นไหมเอ่ย เห็นตาบิดโตนไหม สมัยก่อนเป็นห้ารูเห็นไหมครับ ห้ารู ห้ารูร้อยสิบสี่เนี่ยใช้พวกโตโยต้าได้นะครับนี่แม็กบิดโตนเห็นไหม แม็กใหม่นะครับแม็กใหม่ แม็กแท้ขอบสิบห้านะครับ ซึ่งอันเนี้ยชุดเนี้ยเดี๋ยวเราจะต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าตัวเนี้ย แม็กใหม่นะครับแม็กแท้เหล็ก จะหนามากนะครับแล้วพวกนี้ส่งไปจีไอส่งสมัยก่อนส่งไปขายที่ญี่ปุ่นด้วยนะ ซึ่งห้ารูตัวนี้เป็นห้ารูร้อยสิบสี่เนี่ย ชุดนี้นะเราขายไปเลยนะครับอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย บาทนะครับสี่ลูกนะต่ำกว่า หนึ่งพัน บาทเองนะครับ <coughs> ตกลูกละแปดร้อยกว่าบาทเอง แปดสี่ไม่ใช่สิเจ็ดร้อยกว่าบาทเองเจ็ดสี่ยี่แปดอ่านี่ประมาณเจ็ดร้อยกว่าบาทนะครับซึ่งอันนี้บอกเลยนะครับว่าเป็นแม็กใหม่นะครับราคาถูกนะต่อมาเรามาดูตัวนี้เลยนะ อ้าวนี่เปิดฝาแล้ว โอ้ หลุดแล้วนะครับอันนี้เป็นห้ารูเหมือนกันนะ แต่เป็นขอบสิบหกนะครับอ่าขอบสิบหกนะครับตัวนี้ Made in Thailand ตัวนี้จริงๆก็เป็นแม็กบิตโตนนะครับสมัยก่อนเนี่ยบิตโตนจะมี ยาง ชุดหนึ่งที่เขาชื่อว่าเทคโนนะครับซึ่งก็เลิกผลิตไปแล้วมันก็เป็นยางเก่าเนาะอ่ะเดี๋ยวเปิดรูให้ดู นี่นะครับก็ เป็นห้ารูนะครับตอนนี้ก็บอกเลยว่าห้ารูนึงหลักๆก็จะเป็นพวก อ่า ขอบสิบหกเนี่ยครับห้ารูเนี่ยใส่พวก อ่าพวกโตโยต้านะครับมาว่าจะเป็นไทเกอร์ วีโก้ ไมตี้ใส่ได้หมดนะครับแต่ว่าตัวนี้ต้องเป็น four wheel นิดนึงนะเพราะว่าออฟเซ็ตมันลึกนะครับก็ใช้ได้เลยนะตัวนี้ก็ ขายเท่ากันเลยครับไม่ต้องคิดมากนะชุดนี้นะขายไปเลยนะมีสองชุดขายไปเลยนะครับ สองพันเก้าร้อย บาทนะครับ สองพันเก้าร้อย บาทนะปกติสมัยก่อนเนี่ยซื้อมานะครับลูกหนึ่งทุนยังไม่ได้เลยนะ ก็โละกันมาให้เลยนะครับทีเดียว นี่เรามาดูทีเด็ดเรามาเริ่มมาหกรูละมาหกรู เริ่มจากหกรูตัวนี้นะครับอยากให้แนะนำให้ดูเลยนะตัวนี้ ตัวนี้นะครับหกรู หกรูขอบสิบสี่ หกรูขอบสิบสี่นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นเอ็นไกแท้เห็นไหมเอ่ย อ่าเอ็นไกแท้นะ ตัวนี้แท้นะครับ เอ็นไกแท้ขอบสิบสี่ขอบสิบสี่ก็พูดตรงๆตัวนี้ก็ต้องเป็นพวก Mazda รุ่นเก่าๆหรืออะไรที่แต่งสวยๆแล้วนะครับที่พวกใช้ยางขอบสิบสี่เก่าๆนะพวกไมตี้พวกอะไรมาแต่งได้เลยนะครับชุดนี้นะชุดนี้ก็เป็นชุดใหม่นะครับแต่เก่าเก็บนะครับอันนี้ล้างมายังไม่ได้สะอาดมากเนาะ ชุดนี้นะครับ ชุดนี้เลยนะปริมาณเนี่ยครับ เราขายนะครับเอ็นไกแท้หกรูขอบสิบสี่นะครับ ใส่พวก Mazda นะครับหลักๆใส่พวก Mazda พวกอีซูตัวเก่าๆนะครับ พวก Mazda เก่าๆมิตซูเก่าๆได้เลยนะตัวนี้เป็นตัวเอ็นไกแท้ อ่าขายอยู่ไม่แพงครับขายอยู่ชุดนี้ แม็กวงละพันห้าก็พออยู่ที่ หกพัน บาทนะครับอย่าลืมนะครับว่าเอ็นไกแท้นะครับขอบสิบสี่เป็นของตัวหายากแล้วนะครับเป็นตัวเลโทนะครับ นะอ่าตัวนี้นะตัวต่อมาเป็นตัว ตัวนี้ก็เป็นตัวท็อปอีกรุ่นหนึ่งเหมือนกันนะครับเป็น โอ แซด Racing อ่าเห็นได้เลยนะ สมัยก่อนโคตรฮิตเลยตัวนี้ทุกวันนี้ยังมีอยู่เลยนะครับเป็นสำนักแต่งนะครับสีขาว สวยนะครับอันนี้เป็นหกรูเนาะ อันนี้ขอบ ขอบสิบห้า อ่าใช่ใช่ขอบสิบห้านะครับ ตัวนี้นะครับ หกรูขอบสิบห้า ตัวนี้บอกเลยครับว่าคลาสสิก คลาสสิกเลยนะคลาสสิกเลยนะทุกวันนี้ยังมีขายอยู่เลยนะครับผมเห็นในอินเทอร์เน็ตขายกันอยู่นะหมื่นหกนะไม่ต้องพูดมากความเป็นเพลงนะหมื่นหกเห็นจริงๆใน Shopee นะ เดี๋ยวถ้าเป็นอันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมขายนะครับไม่ต้องแพงมากหรอกผมขายวงละสามพันก็พอสามพันก็พอนะครับอยู่ที่หมื่นสองนะครับตัวนี้แม็กใหม่นะครับแม็กแท้นะครับแม็กแท้ทั้งยวงนะครับนี่ชุดนี้เลยนะ ชุดนี้เลยนะครับ แม็กใหม่นะครับขายไปเลยนะครับหมื่นสองชุดหนึ่งวงละสามพันบาท ถูกสุดๆไปเลยนะครับซื้อมาผมก็เกิน สี่พัน อีกนะครับสมัยก่อนปัจจุบันนี้ก็เงินค่าเงินไปไกลแล้วต่อมาเราต่อเลย Bridgestone Bridgestone เนี่ยครับ ตัวนี้ของเรานะครับ Bridgestone หกรูเหมือนกันอันนี้ก็ขอบ สิบห้าเหมือนกันไหมหรือสิบสี่ขอดูก่อน อ่าดูได้ Bridgestone ขอบสิบห้า ขอบสิบห้านะครับ Bridgestone ขอบสิบห้าอันนี้ก็ เป็นแม็กแท้เหมือนกันนะครับคล้ายๆกับตัวเทคโนกับตัวที่เราพูดไปหกรูเหมือนกันเลยตัวนี้เราขายนะครับราคาเหมาไปเลยไม่ต้องคิดมาก Bridgestone นะครับแม็ก Bridgestone แท้ขายอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย บาท สองพันเก้าร้อย บาทเนาะ สนใจรีบเอานะครับตัวนี้พูดได้เลยว่าถูกมากนะครับเอามาดูตัวนี้ อ่าตัวนี้นะครับมันเคยเป็นแม็กเก่า มันเคยเป็นแม็กเก่า นะครับ อ่าตัวนี้นะ ก็เป็นหกรูเหมือนกัน เป็นหกรูเหมือนกัน หกรูเหมือนกันครับตัวนี้ ตัวนี้ก็เป็นแม็กอะไรวะขอบสิบห้า ไม่รู้เหมือนกันเลย ตัวนี้ก็ขายไปเลยนะครับ ชุดนี้เราก็ขายไปเลยนะครับวงชุดนี้เราก็ขายชุดนี้ไปเลย สองพันห้าร้อย บาทนะครับใครสนใจก็เอามาได้เลยนะครับตามสภาพเลยเนาะ ตามสภาพเลย ตอนนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับว่าสุดท้ายนี้นะก็จะมีตอนนี้ทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดชุดนะครับ ชุดนี้ ชุดนี้กับชุดนี้ชุดนี้นะครับ ขายอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย บาทเป็นแม็กแท้นะครับมาจากสมัยก่อนเลย ไอตัวนี้เอ็นกายแท้เราก็ขายอยู่ หกพัน ไหม หกพัน ใช่ หกพัน เนาะตัวนี้ขายอยู่ หมื่นสองพัน นะครับเพราะเห็นในอินเทอร์เน็ตมาขายอยู่ หมื่นหกพัน นะขายนี่ขายต่ำกว่าทุนไปแล้วนะครับ นี่นะครับต่ำกว่าทุนไปแล้วตัวนี้ก็ขายไปแล้วครับ สองพันเก้าร้อย นะนี้ สองพันห้าร้อย ก็พอเนาะ ถ้าใครสนใจนะครับก็บอกเรามาได้เลยเนาะจริงๆเรามีเหลืออยู่นะครับเดี๋ยวเราค่อยๆทยอยขนออกมานะวันนี้ก็เป็นการไลฟ์ครั้งแรกของเราก็ต้องบอกเลยนะครับว่าแม็กพวกนี้นะครับ เราก็มี จำหน่ายนะครับ มีบริการติดตั้งให้เลยนะ เรามีช่างให้นะครับ นี่ก็มีบริการอยู่เห็นไหม รถเต็มเลยนะครับรถเต็มเลยเนาะอย่าลืมนะครับ ถ้าใครสนใจก็มาเข้าที่ร้านเราได้เลยนะครับ ร้าน J Cockpit เจ พี ที มีทั้งหมด สอง สาขานะครับ มีที่บายพาสก่อนถึงกรมที่ดินปากช่อง แล้วก็ที่บิ๊กซีปากช่องนะครับ ใครสนใจก็อย่าลืมนะครับ ทักเรามาได้เลยนะครับ หรืออยากได้ตัวไหนก็หลังไมค์เรามาได้เลยเนาะมีคนดูไหม หนึ่งคนโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเพิ่งไลฟ์กันครั้งแรก ก็วันนี้ก็คงต้องลาแต่เพียงเท่านี้แล้วเนาะถ้างั้นก็ขอลาแต่เพียงนะครับถ้าใครสนใจก็ทักเข้ามาบอกเราได้เลยนะไปละครับบ๊ายบาย